สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง Smart Home นะครับ เนื้อหาโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าจะพยายามให้จบได้ภายใน สิบ นาทีนะครับ เราจะมาเจาะลึกการทำ Smart Home อย่างเป็นระบบ ด้วยการใช้เซ็นเซอร์ของ RF หรือเซ็นเซอร์ของ Zigbee เซ็นเซอร์ RF กับ Zigbee ต่างกันยังไง มาดูกันในสไลด์นี้นะครับ ตอนท้ายก็จะมีการเพิ่มเทคนิคในการต่อขยายสัญญาณ ใครที่เคย Wi-Fi ไม่ถึง เราจะเอา RF หรือ Zigbee มาช่วยยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใครที่เคยเอาอุปกรณ์ Smart Home เนี่ยเข้ามาต่อเปิดปิดด้วยมือถือ หรือยังอยากจะต้องการให้มันเป็น automation มากกว่านี้ ในสไลด์เนี้ยจะแนะนำทฤษฎีก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างของจริง จะได้เอาไปต่อยอดกันได้นะครับ จะได้เอาไปออกแบบระบบ Smart Home ของตัวเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องทราบในเรื่องของทฤษฎีการทำงานไม่ยากครับ เดี๋ยวมาดูกัน การสื่อสารในยุคแรกเนี่ยระหว่างอุปกรณ์ไฟฟ้ากับเครื่องมือควบคุมเนี่ยเขาใช้รังสีอินฟราเรดเป็นตัวกลางในการนำข้อมูลสื่อสารกันนะครับ จะสังเกตได้ว่ารีโมทที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยมันจะมีหลายปุ่ม สามารถที่จะส่งคำสั่งไปหลายแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามเราก็จะเห็นได้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นทีวี เครื่องเสียง แอร์ พวกนี้ ลักษณะของการสื่อสารเนี่ยจะต้องให้อุปกรณ์สองตัวนี้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จะสามารถควบคุมได้ในระยะประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของอินฟราเรดเท้าความให้ฟังมาสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปสู่อุปกรณ์ในการควบคุมตัวถัดไป แล้วถ้าต้องการแค่เปิดปิดล่ะ คลื่นวิทยุ Radio Frequency หรือ RF จึงเป็นตัวเลือก ลักษณะของการแบ่งคำสั่งของ RF จะใช้คลื่นความถี่คนละช่องสัญญาณเป็นตัวการแบ่งคำสั่ง อุปกรณ์ที่มักจะเอามาใช้ก็จะเป็นแค่ลักษณะของเปิดปิด หลอดไฟ พัดลม ประตูอัตโนมัติ ลักษณะนี้จะเป็นการเลือกใช้ RF ซึ่งคลื่น RF เนี่ยเป็นลักษณะของคลื่นพาหะ หมายความว่าเขาสามารถที่จะเอาคลื่นอีกชนิดหนึ่งสวมลงไปได้ หลักสำคัญของ RF จึงมีอยู่สองประการก็คือ หนึ่ง คลื่นคำสั่งระหว่างตัวรับกับตัวส่งต้องตรงกัน สอง การเข้ารหัส การเข้ารหัสเพื่อที่จะแยกตัวคลื่นวิทยุออกกับคลื่นของคำสั่ง เหมือนกับวิทยุที่เราฟัง ภาครับวิทยุต้องทราบว่าอันไหนคือคลื่นวิทยุ อันไหนคือคลื่นเสียง ฉะนั้นการใช้รีโมท RF จะต้องมีคลื่นที่ตรงกัน และรู้จักการเข้ารหัสถอดรหัสซึ่งกันและกัน ระยะการควบคุมขึ้นอยู่กับเสาส่ง ในรีโมทที่เรานำมาใช้กันอยู่เนี่ยจะได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร ตัวต่อไปเขาเคลมระยะส่งได้ถึง แปดสิบ เมตร แต่จากการทดสอบก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ Zigbee Zigbee เป็นรูปแบบการสื่อสารอาศัยผ่านคลื่น แต่สามารถที่จะส่งข้อมูลที่ซับซ้อนได้มากขึ้น อุปกรณ์ของ Zigbee แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ก็คือ หนึ่ง กลุ่มของ Smart Switch ที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า สอง เซนเซอร์ เซนเซอร์ทำหน้าที่อุปกรณ์ควบคุมแทนรีโมท ไม่ต้องรอให้คนมากดปุ่ม สาม Gateway Gateway เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ควบคุมที่เป็นเซนเซอร์ กับกลุ่มของ Smart Switch ที่ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า ปัจจุบัน Gateway รองรับอุปกรณ์ลูกข่ายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว โดยทั้งหมดต้องทำงานอยู่ในระยะส่งของ Gateway ในส่วนของอุปกรณ์ที่เสียบปลั๊ก คือพวก Smart Switch จะทำหน้าที่ทวนสัญญาณได้ด้วย หมายความว่าเขาเป็นเซนเตอร์แทน Gateway ได้ เพื่อเพิ่มระยะในการเชื่อมต่อออกไป แต่ในส่วนของเซนเซอร์ เขามีไฟเลี้ยงเป็นถ่าน ไม่สามารถทำได้ ตัว Gateway เนี่ย นอกจากจะเป็นตัวกลางในการส่งผ่าน Zigbee จากเซนเซอร์ไปสู่ Smart Switch แล้ว เขายังมีบทบาทสำคัญอีกอย่างในระบบของ Smart Switch นั่นก็คือ เขาจะเป็นตัวกลางเป็นสะพานข้ามระหว่าง ตัวสัญญาณที่เป็น Zigbee ไปสู่ Wi-Fi ซึ่งสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ เซนเซอร์ Zigbee เองก็จะคุยผ่าน Gateway ไปหาตัว Smart Switch ที่เป็น Zigbee เพื่อไปควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า เหมือนเรากดรีโมท RF เพื่อไปควบคุมเปิดหรือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ตรงนี้นิดนึง Gateway รุ่นก่อนเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ คือไม่สามารถที่จะผ่าน Zigbee ตรงๆไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อ่ะทีนี้พอ Zigbee มันสามารถข้ามสะพานผ่านความสามารถของ Gateway เข้ามาหาสู่ระบบ Wi-Fi ได้แล้ว มันก็จะสามารถคุยกับ Wi-Fi Smart Switch ตัวเดิม หรือตัวใหม่ที่ต้องการจะติดตั้ง ตัวเซนเซอร์จะคุยผ่าน Gateway เข้ามา เพื่อที่จะไป สร้างเงื่อนไขหรือความสัมพันธ์ ที่จะไปควบคุมตัว Smart Switch อย่างเช่นตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นวัดอุณหภูมิ หรือความชื้นเนี่ย เขาก็จะส่งข้อมูลผ่าน gateway เข้ามา เราก็จะสามารถไปสร้างความสัมพันธ์ในแอปบนมือถือของเรา เพื่อที่จะให้ตัว Wi-Fi เดิมของเราเนี่ย เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านเงื่อนไขอุณหภูมิหรือความชื้นได้ Wi-Fi Smart Breaker ตัวเดิมของเราเนี่ย ก็จะสามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยเงื่อนไขของอุณหภูมิหรือความชื้น ได้ในทันที เดี๋ยวจะขอวกกลับมาหาตัวพวก Zigbee นิดนึง คือพวก Zigbee เนี่ย ทั้ง Smart Switch แล้วก็เซนเซอร์เนี่ย เขาทำงานอยู่ภายใต้ gateway ฉะนั้น เขาจึงไม่ต้องการ ไอ พี ในการควบคุม เราเตอร์ของเราที่มี limit อยู่เนี่ย มันก็จะไม่ไปถูกรบกวน เบื้องต้นแบบกระชับกระชับของ Zigbee ก็จะมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปดู RF เขามีพัฒนาการอะไรบ้าง ภาพเดิมก็คือกดรีโมทไปหาตัวรับ ตัวรับไปควบคุมการเปิดปิดของอุปกรณ์ไฟฟ้า โมดูลที่ออกมาใหม่ที่จะพา RF เข้าสู่โลกของ iOT ก็คือในบอร์ดตัวเดียวกันสามารถรับได้ทั้ง RF แล้วก็สามารถควบคุมผ่าน Wi-Fi อินเทอร์เน็ตได้ด้วย แต่ก็เป็นเพียงการควบคุมระหว่างอุปกรณ์ต่ออุปกรณ์เท่านั้น ฉะนั้นจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา RF จึงทำ gateway ขึ้นมา เหมือนกับลักษณะของการควบคุมของ Zigbee ตัว gateway เองก็จะรับสัญญาณจากรีโมทเข้ามา คือ gateway เนี่ยจะไป Copy ปุ่มของรีโมทเอามาไว้ในตัว แล้วจะทำหน้าที่เป็นคนส่งสัญญาณแทนรีโมท เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมอุปกรณ์ และก็เหมือนกันก็คือเขาก็จะมี bridge ที่จะพาสัญญาณ RF เข้ามาสู่ระบบ iOT เหมือนกับตัว Zigbee แต่ต่างตรงที่รีโมทเนี่ยเขาสามารถที่จะไปคุยกับตัวรับสัญญาณของบอร์ดเดิมได้โดยไม่ต้องผ่าน gateway แต่กลับกันรีโมทก็ไม่ได้คุยกับ gateway ได้โดยตรงเหมือนแบบกลุ่มของ Zigbee เมื่อเรามาสร้างเงื่อนไขในระบบของเราแล้วเนี่ย ไม่ใช่รีโมทจะเข้ามาควบคุมตัว Smart Breaker ตัวเดิมได้ เพราะรีโมทมันถือว่าอยู่นอกระบบ ไม่เกี่ยวกัน เพียงแต่ gateway เนี่ยไป Copy คำสั่งของรีโมทเพื่อเป็นตัวแทนในการสั่งเหมือนมีรีโมท แล้วเราก็จะสามารถที่จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้า เดิมที่ควบคุมได้แค่รีโมท สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ ในด้านของ RF เองเขาก็ออกเซ็นเซอร์มาเหมือนกัน นับภาพรวมทั้งหมดอุปกรณ์ต้องมีไม่เกิน หกสิบสี่ ตัว น้อยกว่าของ Zigbee อยู่เท่าตัว ภาพรวมดีไซน์มันก็จะออกมาประมาณนี้ ทั้ง Zigbee และ RF และ Smart Switch เดิมก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้ ในตัวเซ็นเซอร์ทั้ง Zigbee และ RF ยังต้องการพลังงานจากถ่าน ถ่านชนิด ซี อาร์ สองสี่ห้าศูนย์ เป็นถ่านกระดุม แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้นมาก็คือถ่านกระดุมตัวนี้สามารถที่จะ recharge ได้ นั่นก็คือถ่าน แอล ไอ อาร์ สองสี่ห้าศูนย์ ทำให้ความกังวลในการใช้พลังงานของเซ็นเซอร์หมดไป เพราะว่าเราสามารถใช้ถ่านชาร์จได้ ในภาคทฤษฎีก็จบลงใน สิบ นาที ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตัวหน้าเราจะมาดูในเรื่องของภาคปฏิบัติกันอีกที ขอบคุณครับ